สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีกันก่อนเลยครับโบโลญญาเอาชนะด้านโรม่าไป1-0 อินเตอร์มิลานครับเอาชนะด้านสเปเชียไป2-0 เจนัวพ่ายกับทางด้านเอซีมิลานไป0-3 และซาสซูโอโลเสมอกับทางด้านนาโปลีไป2-2 สรุปตารางคะแนนสำหรับฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับอันดับ 1 ก็ยังเป็นนาโปลีครับ15 นัด 36 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ครับเอซีมิลาน15 นัด 35 แต้ม อันดับที่ 3 อินเตอร์มิลาน15 นัด 34 แต้ม ส่วนทางด้านโรม่าอยู่อันดับที่ 5 ครับ15 นัด 25 แต้ม มาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ ซัสซูโอโลอยู่อันดับ 11 ครับ15 นัด 19 แต้ม ทางด้านสเปเชียอยู่อันดับ 17 ครับ15 นัดมี 11 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีกันเลยครับ ปาม่าครับพ่ายกับทางด้านเบชชาไป0-1 และซินตาเดล่าเสมอทางด้านโคโมไป2-2 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับเมื่อคืนมีเตะ 1 คู่ครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเอาชนะด้านแอตเลติกบิลเบาไป1-0 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับฟีนูร์รอตเทอร์ดัมครับเอาชนะด้านเฮเลเคิลไป2-1 สรุปตารางคะแนนสำหรับฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับอันดับ 1 ก็ยังคงเป็นเรอัลมาดริดนะครับ15 นัด 36 แต้ม ส่วนทางด้านของแอตเลติกบิลเบาอยู่อันดับ 8 นะครับ15 นัดมี 20 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพกันบ้างนะครับอาเบอร์ดีนเอาชนะด้านลิเวอร์ตันไป2-0 ดันดีเอาชนะทางด้านเซนต์จอห์นสโตนไป1-0 ฮิเบเนียนครับพ่ายกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ไป0-1 และทางด้านเซนต์เมเลนเสมอทางด้านลอสเคาน์ตี้ไป0-0 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับองเช่ครับพ่ายกับทางด้านโมนาโกนะครับไป1-3 เบสครับเอาชนะทางด้านเซนเอเตียนไป1-0 เม็ดพ่ายกับทางด้านมองเปเรเย่ไป1-3 สตาร์บุกเอาชนะทางด้านบอกโดไป5-2 ทัวเอาชนะทางด้านลอริยองไป2-0 เกนมองฟูดนะครับเสมอทางด้านล้องไป2-2ลียงครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านแลงไป1-2น้องพ่ายกับทางด้านโอลิมปิกมักเซไป0-1 ปารีสยังแชงแมงนะครับเสมอกับทางด้านของนีสไป0-0 และทางด้านแลนครับพ่ายกับทางด้านลิวไป1-2 สรุปตารางคะแนนนะครับตอนนี้อันดับ 1 ก็ยังเป็นปารีสยังแชงแมงครับ16 นัดมี 41 แต้ม ส่วนแลนอยู่อันดับ 3 นะครับ16 นัดมี 28 แต้มอันดับ 4 เป็นนีสครับ 16 นัด 27 แต้ม มาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ โซนท้ายตารางครับก็คืออันดับที่ 20 บ๊วยของเรานั่นเองแซนเอเตียนครับ 16 นัด 12 คะแนน ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ วัตฟอร์ดพ่ายกับทางด้านเชลซีไป1-2 เวสต์แฮมเสมอไบรตันไป1-1 วูฟแฮมตันเสมอทางด้านเบอร์ลี่ไป0-0 เซาท์แฮมตันเสมอทางด้านเลสเตอร์ไป2-2 แอสตันวิลล่าพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-2 และทางด้านเอเวอร์ตันครับพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลครับไป1-4 สรุปตารางคะแนนนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอันดับ 1 ก็ยังเป็นเชลซีครับ 14 นัด 33 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่2แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 14 นัด 32 แต้ม อันดับที่ 3 เป็นลิเวอร์พูลครับ 14 นัด 31 แต้ม และมาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ โซนท้ายตารางครับ ทางด้านของ เอเวอร์ตันครับอยู่อันดับ 14 ครับ 14 นัดมี 15 แต้ม ส่วนแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ 13 ครับ 14 นัด 16 คะแนน โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ